รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นางสาวอัจฉรา ชัยราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำม่วง ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวอัจฉรา ชัยราช ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา จบการศึกษาปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำม่วง ตำบลหนองนกเขียน อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านคำม่วง โรงเรียนบ้านคำม่วงตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองนกเขียน อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง เปิดสอนระดับชั้นระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเก้า คน จำนวนครูทั้งสิ้น เก้า คน ผลของการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เข้ารับการประเมินได้มีการวางแผนและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีในการพัฒนาการศึกษาและแผนกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สี่ ปี หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ระดับอนุบาลเน้นการมีส่วนร่วมประสานงานกับส่วนราชการ ผู้ปกครอง และชุมชน ในการเตรียมความพร้อมของผู้เรียนในด้านสุขภาพและโภชนาการ ระดับประถมศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดทำใบงาน การเรียนรู้แบบ on hand และออนไลน์ผ่านทางช่องทางต่างๆ อย่างเช่น กลุ่มไลน์ของแต่ละห้องเรียน เป็นช่องทางติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครองและนักเรียน รวมถึงการมอบหมายงานและกิจกรรมต่างๆ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบในกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ การนำสื่อนวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมผ่านการอบรม ศึกษาดูงาน ตลอดจนสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผลักดันให้มีการส่งเข้าร่วมประกวดแข่งขันทุกโอกาส หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้รับการประเมินได้นิเทศการจัดการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งการปฏิบัติหน้าที่งานสอน สอง จัดทำแผนผังโครงสร้างการบริหารงาน สาม จัดทำคำสั่งแต่งตั้งนิเทศผู้นิเทศภายใน สี่ นิเทศการจัดการศึกษาโดยผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมทั้งกำหนดปฏิทินการออกนิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ของครูผู้สอน ครูมีวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่อง จากผลการดำเนินงานส่งผลด้านการเรียนรู้ในการประเมินผลการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนอ่านออกเสียงได้เฉลี่ยในระดับชั้นคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหกหก การเรียนรู้เรื่องคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกหก ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการจัดทำคู่มือการบริหารงานสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้บริหารได้ถือปฏิบัติและดำเนินงานอย่างเคร่งครัด สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบหรือคู่มือสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียนได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการริเริ่มพัฒนาการจัดรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีโครงการแนะแนวทางการศึกษา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อรับทราบปัญหาและร่วมกันหาทางแก้ไข ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ในรอบการประเมินที่ผ่านมา ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ครั้ง ได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินการกิจกรรมในการพัฒนาโรงเรียน ทั้งการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียน การติดสปอตไลท์ที่สนามฟุตบอล การติดตั้งเครื่องขยายเสียงในโรงเรียน และการทาสีรั้วโรงเรียน มีการวาดภาพตกแต่งผนังอาคาร สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ทางด้านเทคโนโลยีได้ดำเนินการโดยมีคำสั่งผู้รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ช่องทางการเรียนแบบออนไลน์ และรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องการขาดงบประมาณจัดทำสื่อ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคำม่วงได้สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำม่วงมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โรงเรียนให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองจำนวนทั้งสิ้น สี่ หลักสูตร ดัง ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารและครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพตามแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารมีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาการ หรือ พี แอล ซี ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การส่งเสริมพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ เนื่องด้วยจากสถานการณ์การศึกษาของชาติที่ล่าสุดได้มีการแถลงข่าวมาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าได้มีการสำรวจล่าสุดพบว่าเด็กไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ทั้งนี้สพฐ.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบแจกรูปสะกดคำ และการส่งเสริมด้านการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมอง ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านคำม่วง จึงเล็งเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหา พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้มีการอ่านออกเขียนได้ โดยผู้บริหารมีการติดตามนิเทศ และการจัดการเรียนการสอน ในขั้นตอนที่หนึ่ง มีการประชุมวางแผนการเตรียมการ โดยให้คณะครูช่วยกันคิดค้นนวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย และสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยได้ดำเนินการสอนด้วยบันไดทักษะสี่ขั้น ขั้นที่หนึ่ง เด็กอ่านแจกลูกสะกดคำผันเสียง ขั้นที่สอง นำเด็กอ่านออกเสียงคำ อ่านประโยค และอ่านเรื่อง ขั้นที่สาม ให้เด็กคัดลายมือจากคำที่อ่านในขั้นที่สอง ขั้นที่สี่ ให้เด็กเขียนตามคำบอกจากคำที่คัดลายมือ ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การส่งเสริมพัฒนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำม่วงได้ทำการเพาะปลูกกล้วย เนื่องจากเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์ อุดมไปด้วยวิตามินที่หลากหลาย ราคาถูก จัดหาง่าย และการดูแลไม่ยุ่งยาก นักเรียนสามารถดูแลได้เอง เพื่อบริโภคและเป็นการค้า ในการปฏิบัติกิจกรรม ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะครูจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน โดยการนำผลผลิตของกล้วยมาแปรรูป อย่างเช่น การทำกล้วยฉาบ ความสำเร็จที่ได้ ผู้เรียนมีทักษะชีวิต สามารถนำความรู้และประสบการณ์ด้านการเกษตร การจัดทำบัญชีครัวเรือนไปใช้ รวมถึงการประกอบอาชีพในอนาคต เพิ่มขึ้น รู้จักการเก็บออมดำรงชีวิตอย่างพอเพียง องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าได้บริหารการจัดการสถานศึกษา โดยใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ในการบริหารการจัดการศึกษาทั้ง สี่ ฝ่ายงาน คือด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานทั่วไป และได้ใช้แผนเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง